ฟังให้จบ ใครที่ทำบุญไม่ขึ้น ทำดีแล้วไม่ได้ดี ขยันแต่ก็ยังลำบาก ทำแล้วเห็นผลทันตา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องราวนี้เป็นการสนทนาธรรมกันระหว่างหลวงพ่อจรัญกับลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ได้ถามว่าหลวงพ่อครับ ทำไมผมถึงโชคร้ายอย่างนี้ครับ ผมหากินในทางสุจริต ไม่เคยคดโกงใคร แต่ผมก็ต้องมาถูกใส่ร้าย ส่วนเจ้าคนที่มันใส่ร้ายผม มันหากินในทางทุจริต คดโกง เป็นชู้กับลูกเมียคนอื่น แต่มันกลับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองมหาศาล ขณะที่ผมจนลงจนลง แบบนี้ไม่เรียกว่าทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดีหรือครับ หลวงพ่อตอบว่า โยมอย่าไปคิดว่าความดีคือความรวย ความจนคือความชั่วสิ เพราะมันคนละเรื่องกัน อาตมาขอยืนยันว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว คนทุกวันนี้ให้ค่าทางวัตถุมากกว่าทางจิตใจ อะไรอะไรก็วัดกันด้วยวัตถุ แม้แต่ความดีความชอบ คนดีก็คือคนรวย คนชั่วก็คือคนจนใช่ไหม เดี๋ยวนี้ คนเขาคิดกันอย่างนี้ใช่ไหม นี่แหละสังคมทุกวันนี้ถึงได้สับสนวุ่นวาย ก็เพราะคนพากันยึดถือค่านิยมผิดๆอย่างนี้ แล้วคนที่ยอมลดตัวลงไปเป็นทาสของเงิน ยอมทำบาปทำชั่วเพราะเงินตัวเดียว อาตมาเห็นแล้วก็รู้สึกสะท้อนสะเทือนในหัวใจ แต่โยมเชื่อไหมล่ะ เวลาที่กฎแห่งกรรมมาให้ผล เงินทองก็ช่วยอะไรไม่ได้ จริงอยู่ เราอาจจะเห็นว่า เงินทองมันสามารถซื้ออะไรได้เกือบทุกอย่าง ซื้อแม้กระทั่งคนบางคน แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้เฉพาะในโลกมนุษย์เท่านั้น สำหรับปรโลก เงินทองไม่มี ความหมายเลย คนที่ทำความชั่วจะต้องตกนรกหมกไหม ถึงจะเอาเงินสัก10 ล้านไปจ้างยมบาลไม่ให้ลงโทษ เขาก็ไม่รับจ้าง เพราะเงินไม่มีความหมายสำหรับเขา ฉะนั้นโยมไม่ต้องน้อยอกน้อยใจว่า เราทำความดี แต่ทำไมถึงจน คนทำความชั่วกลับร่ำรวย แล้วไม่ต้องไปอิจฉาคนชั่ว ไม่ต้องไปอิจฉา กฎแห่งกรรมทำหน้าที่เมื่อไรเมื่อนั้น เขาก็จะรู้แหละว่า ทำชั่วต้องได้ชั่ว คัดลอกจากหนังสือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบทที่ 68 ศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีคำถาม ทำบุญอย่างไรถึงจะถูกต้องและได้บุญมากที่สุด จนในบางครั้งเกิดความกังวล หรือไม่สบายใจว่าการที่ทำบุญไปนั้นตัวเองได้รับบุญไหม ผลบุญจะส่งถึงตัวเองไหม โดยที่ในความเป็นจริงแล้ว การทำบุญคือการให้ หรือการเป็นผู้ให้ โดยเราสามารถให้ความรัก ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การให้อภัยก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เนื่องด้วยในปัจจุบันมีปัจจัยหรือข้อจำกัดหลายอย่าง ที่ทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเข้าวัด ทำบุญตักบาตรกัน บวกกับความเข้าใจผิดว่าการทำบุญต้องไปที่วัดเท่านั้น ต้องถวายปัจจัยต่างๆหรือสังฆทาน ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำบุญง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องไปถึงวัด แต่ได้บุญแน่นอน 100% ให้ทราบกัน 1. สวดมนต์ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่งเพียงวันละ1บทก็เพียงพอแล้ว อาจจะเป็นการสวดมนต์ง่ายๆ อย่างการแผ่เมตตา อิติปิโส หรือคาถาชินบัญชร ก็ถือว่าได้ทำบุญแล้ว อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตนเองด้วยนะ 2. นั่งสมาธิ หรือทำสมาธิเพียงวันละ 10-15 นาที ใช้เวลาอยู่กับตัวเองพร้อมกับฝึกสมาธิ และฝึกจิตใจให้สงบนิ่ง 3. รักษาศีลห้าหรือศีลแปด ก็ถือว่าเป็นการทำบุญกุศล โดยจะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตา และจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เนื่องจากการรักษาศีลแปด จะปฏิบัติได้ยากกว่าศีลห้ามาก ดังนั้นหากรักษาศีลห้าได้เป็นประจำก็ถือว่าโอเคแล้วครับ 4. ทานเจ ทานมังสวิรัติ หรืองดทานเนื้อสัตว์ สัปดาห์ละ 1-2 วัน โดยบางคนอาจจะงดทานเนื้อสัตว์ทุกวันพระ หรือวันเกิดของตัวเอง เพื่อช่วยลดการเบียดเบียนชีวิตของเพื่อนร่วมโลก นอกจากจะได้บุญแล้ว สุขภาพของคุณจะดีขึ้นอีกด้วย แต่หากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ให้งดทานสัตว์ใหญ่อาทิ เนื้อวัว เนื้อหมูก็ได้ครับ 5. ให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน หรือเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะให้ความช่วยเหลือในแง่ของปัจจัยต่างๆ หรือแม้แต่ให้คำปรึกษา ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ แต่ทั้งนี้การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ต้องไม่ทำให้ลำบากหรือเดือดร้อน รวมทั้งตัวคุณเองด้วยนะครับ 6. รู้จักการให้และแบ่งปัน โดยการแบ่งปันในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่การแบ่งปันในรูปแบบของเงินทองเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ อาหาร สาธารณูปโภคต่างๆ หรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ใช้แล้ว ก็สามารถนำไปบริจาคให้กับผู้อื่นได้ครับ 7. ถวายอาหารน้ำดื่ม ดอกไม้หรือพวงมาลัยให้แด่พระพุทธรูปที่บ้าน เนื่องจากพระพุทธรูปถือเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทุกบ้านต้องมีไว้ เพื่อให้คนในบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และยังเป็นเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจอีกด้วย ดังนั้นไม่ควรมองข้ามข้อนี้เลย 8. ดูแลบุพการี พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้เป็นพระในบ้านให้ดี ข้อนี้ขาดไม่ได้เลยครับ เพราะ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปมากกว่าคนในครอบครัวแล้ว เพียงแค่ดูแลเอาใจใส่ ไม่ทำให้ท่านเป็นทุกข์หรือเดือดร้อนใจ มีเวลาว่างก็พาท่านไปทานข้าวไปเที่ยวบ้าง จงมีความกตัญญูกันเถิด ดังที่พระพุทธเจ้าเคยให้โอวาทไว้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการทำสิ่งต่างๆข้างต้น หากคุณทำได้ คุณก็จะได้รับบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ และถึงแม้ว่า วิธีการทำบุญจะมีอีกมากมายหลายวิธี แต่ในความจริงแล้ว การจะได้บุญจากการทำบุญนั้น ขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณเอง ว่าขณะที่ทำบุญนั้น จิตใจของเราตั้งมั่น มุ่งมั่น และบริสุทธิ์ขนาดไหน หากเรามีจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ รับรองว่าผลบุญนั้น ต้องส่งถึงตัวเราเองแน่นอน ย้ำนะครับ ทำบุญอย่างเต็มใจ ไม่ใช่ทำเพื่อคอยแต่หวังผล แล้วบุญนั้นจะส่งผลกลับมาไม่มากก็น้อยครับ ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง โดยไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายนี้ กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมี พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังให้ญาติธรรมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ